สุดท้ายแล้วมหากาพย์เรื่องอนาคตของเมสซี่ก็จบลงโดยที่เจ้าตัวครับประกาศว่าจะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาล 2020-2021 ครับหรือก็คือเป็นปีสุดท้ายของสัญญานั่นเองครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นเพราะทีมให้ข้อเสนอที่ถูกใจเขานะครับแต่มันเป็นการโดนบีบต้องให้อยู่กับทีมต่อมากกว่าครับเพราะบาร์เซโลนายืนกรานว่าเงื่อนไขที่บอกว่าเมสซี่สามารถบอกลาทีมแบบไร้ค่าตัวได้ทุกๆช่วงซัมเมอร์มันหมดอายุไปตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายนแล้วครับ ทำให้ทีมที่อยากได้เขาในปีนี้ต้องยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาถึง700ล้านยูโรครับซึ่งมันไม่มีทีมไหนแน่นอนที่ยอมจ่ายเงินมากขนาดนี้ครับสุดท้ายเมสซี่ต้องจำใจอยู่กับทีมที่รักต่อไปครับ หากเราลองมองย้อนกลับไปแล้วนะครับเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เหตุการณ์แรกนะครับที่นักเตะซูเปอร์สตาร์นะครับต้องการย้ายออกจากทีมที่ตัวเองรักมากๆนะครับวันนี้นิทานลูกหนังจะพาทุกคนย้อนมาดู 5 แข้งดังประกาศตัวขอย้ายแต่สุดท้ายก็อยู่ทีมเดิมในช่วง 20 ปีหลังครับหลุยส์ ซัวเรสครับในฤดูกาล 2012-2013 ซัวเรสเริ่มแสดงให้เห็นว่าอาจจะเป็นความหวังในการทำให้ลิเวอร์พูลกลับมายิ่งใหญ่ได้ครับหลังจากทำประตูได้ถึง 30 ลูกจากการลงเล่น 44 นัดในทุกรายการครับโดยในจำนวนนั้นเป็นการทำประตูในลีกถึง 23 ลูกด้วยกันครับ อย่างไรก็ตามในช่วงซัมเมอร์ปี 2013 ของลิเวอร์พูลครับก็ต้องเจอกับข่าวชวนปวดหัวเมื่อซัวเรสประกาศเองว่าต้องการย้ายออกจากทีมโดยถึงแม้หงแดงจะประกาศว่าซัวเรสเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายแต่ซัวเรสเล่นพูดเองว่าอยากบอกลาทีมจริงๆครับโดยให้เหตุผลว่าทนไม่ได้ที่โดนสื่อตามจับตาแทบทุกฝีก้าวมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับผมโค้ชกับเพื่อนร่วมงานของผมรู้ดีว่าผมได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีจากสื่อการที่มีปาปารัสซี่อยู่ตามที่ต่างๆสาเหตุที่ทำให้ผมอยากย้ายทีมมันไม่ใช่เรื่องเงินมันเป็นเรื่องครอบครัวและภาพลักษณ์การอยู่ที่นี่มันทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยผ่อนคลายอีกต่อไปครับแม้ว่าซัวเรสจะพูดเหมือนอยากไปเล่นในต่างแดนครับแต่กลับกลายเป็นว่าช่วงซัมเมอร์ของปี 2013 ทีมที่เกือบจะเป็นต้นสังกัดใหม่ของเขาคืออาร์เซนอลครับแต่สุดท้ายมหากาพย์ 40 ล้านปอนด์บวกกับอีก 1 ปอนด์ก็ทำให้ซัวเรสอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปครับ และมันก็กลายเป็นเรื่องที่ส่งผลดีกับเขาครับเพราะว่าซัวเรสระเบิดฟอร์มโหดถึง 31 ประตูในการลงเล่น 33 นัดด้วยกันครับ คริสเตียโน โรนัลโดครับ หลังจากที่โรนัลโดครับระเบิดฟอร์มโหดในฤดูกาล 2007-2008 ครับ ด้วยการทำไป 42 ประตู จากการลงเล่น 49 นัดในทุกรายการให้แมนยูครับ รวมถึงทำให้ทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นเหล่านั้นด้วยครับ น่าเศร้าที่ในหัวของโรนัลโดยังยืนยันความคิดเดิมจากเมื่อปี 2006 นั่นก็คือการที่เขาต้องการย้ายทีมไปอยู่เรอัลมาดริด โดยครั้งหนึ่งในช่วงซัมเมอร์ปี 2008 ครับ เขาถึงขั้นเคยพูดจากปากตัวเองว่าเห็นด้วยกับคำพูดของเซฟครับ ประธานฟีฟ่าในตอนนั้นที่บอกว่าการรั้งตัวนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไปทั้งที่ตัวพ่อค้าแข้งเนี่ยอยากย้ายทีมสุดๆ มันเป็นเหมือนการกักตัวทาสครับ ว่ากันว่าในช่วงซัมเมอร์ของปี 2008 ครับ โรนัลโดเคยไม่พูดกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอยู่ช่วงหนึ่งด้วยครับ แต่สุดท้ายครับเฟอร์กูสันครับซึ่งโรนัลโดยกให้เป็นเหมือนพ่อคนที่ 2 ของตัวเองครับ ก็สามารถเกลี้ยกล่อมให้ดาวเตะชาวโปรตุเกสอยู่กับทีมในฤดูกาล 2008-2009 ต่อไปครับ โดยที่เฟอร์กูสันครับให้สัญญาเองว่าพอถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2009 เขาจะยอมขายโรนัลโดให้กับเรอัลมาดริดแน่นอนครับ สุดท้ายแล้วโรนัลโดก็ได้แชมป์ลีกครับและแชมป์สโมสรโลกร่วมกับแมนยูเพิ่มอย่างละ1สมัยครับ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในปี 2009 จริงๆครับ จานลุยจิ ดอนนารุมม่าครับ ดอนนารุมม่าครับเป็นนายทวารดาวรุ่งพุ่งแรงที่เอซีมิลานครับ เป็นความภาคภูมิใจของทีมเลยก็ว่าได้ครับ กลายเป็นกำลังหลักให้ทีมได้เวลานานครับ หลังจากที่หลายคนถึงขั้นยกให้เขาเป็นนิวจานลุจิบุฟฟอนด้วยซ้ำครับ แต่เมื่อปี 2017 ครับ ดอนนารุมม่าครับแสดงชัดเจนว่าไม่ต้องการอยู่กับทีมที่ปลุกปั้นเขามาแล้วครับ อยากไปตามหาความสำเร็จกับทีมอื่นครับ จริงจังกับการย้ายทีมจนถึงขั้นไม่ต่อสัญญากับมิลานครับ จนถึงขั้นมีคนเคยโยนธนบัตรปลอมใส่เขาในเกมที่เจ้าตัวลงเล่นให้ทีมชาติอิตาลีรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีด้วยครับ ก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นดอนนารุมม่าจะต่อสัญญามิลานเป็นเวลา 4 ปีและยังอยู่กับทีมจนถึงปัจจุบันครับ เวนรูนี่ครับ ผมได้เข้าพบเดวิดกิลประธานบริหารแมนยูในตอนนั้น และเขาก็ไม่ได้ทำให้ผมมั่นใจได้ว่าทีมจะมีขุมกำลังในอนาคตที่ดีตามที่ผมเรียกร้อง ผมบอกเขาไปแล้วว่าผมจะไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่ นั่นคือสิ่งที่รูนี่เคยพูดในช่วงเดือนตุลาคมปี 2010 ครับ มันเป็นการแสดงเจตนาอย่างชัดเจนว่าต้องการบอกลาแมนยูให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ จะว่าไปแล้วสถานการณ์ของรูนี่ในตอนนั้นก็คล้ายกับเมสซี่ในปีนี้เป๊ะๆครับ เพราะสาเหตุหลักที่ทำให้รูนี่อยากย้ายทีม เป็นเพราะไม่พอใจกับแนวทางในการทำทีมของบอร์ดบริหารชุดนั้นครับ รูนี่อยากได้แชมป์มากกว่าที่ทำได้ในตอนนั้น และการที่ทีมดูไม่จริงจังกับการพัฒนาขุมกำลังเนี่ย มันทำให้เขาไม่อยากทะเยอทะยานอยู่กับทีมอีกต่อไปครับ อย่างไรก็ตามในอีกไม่กี่วันหลังจากนั้นครับรูนี่ก็เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมเป็นเวลา 5 ปีครับก่อนที่ในซีซั่น 2010-2011 แมนยูจะได้แชมป์ลีกอีกครั้งครับ และคนสุดท้ายครับสตีเวน เจอราร์ดครับเจอราร์ดตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักในปี 2005 ครับโดยที่ตอนนั้นเชลซีเนี่ยพยายามไล่ล่าตัวเขาอย่างสุดชีวิตครับถึงขั้นเคยยื่นข้อเสนอขอซื้อเขาด้วยค่าตัว 32 ล้านปอนด์ด้วยครับซึ่งลิเวอร์พูลปฏิเสธทันควันจนทำให้เดอะค็อปครับเบาใจได้ว่ามันไม่น่าจะเกิดเรื่องชวนปวดหัวขึ้นอีกครับถึงกระนั้นไม่นานครับเจอราร์ดก็เข้าพบกับบอร์ดบริหารของสโมสรเพื่อแจ้งว่าเขาต้องการย้ายออกจากทีมโดยที่เจ้าตัวบอกว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาครับ เป็นที่เชื่อกันว่าต้นเหตุที่ทำให้เจอราร์ดอยากย้ายทีมในตอนนั้นมันเป็นเพราะเขาผิดหวังที่สโมสรไม่สนใจคุยเรื่องสัญญาต่อกับเขาครับอย่างไรก็ตามครับอีกไม่นานหลังจากนั้นเจอราร์ดก็เปลี่ยนใจอีกครั้งครับเขาตัดสินใจต่อสัญญากับทีมโดยครั้งหนึ่งเขาถึงกับพูดด้วยว่ายอมได้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลแค่เหรียญเดียวยังดีกว่าการได้เหรียญแชมป์หลายเหรียญกับเชลซีเพราะมันจะมีความหมายกับเขามากกว่าแม้ว่าเจอราร์ดจะไม่ได้เหรียญแชมป์ลีกแต่ความรักที่เดอะค็อปมีให้เขามันล้นหลามมากๆและมันประเมินค่าไม่ได้ครับ และนี่คือเรื่องราว 5 แข้งดังครับที่เคยประกาศขอย้ายทีมแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ย้ายทีมเหมือนเมสซี่ตอนนี้ครับ